สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมประกอบเครื่อง แซม10 Double Pro นะครับตัวนี้ไม่มีคัดพันข้าวนะครับ ลูกค้าจะเอาไปสีงานหนักนะครับผมทำชุดล็อกให้เรียบร้อยนะครับล็อกตะแกรงเลย แล้วก็ระบบขัดแซม3นะครับ ตัวไซโลผมจะแถมไปให้ด้วยนะครับแต่ผมจะแถมถุงผ้าไปให้ด้วย1ผืนนะครับระบบตัดไฟผมทำให้ทุกอย่างนะครับ เวลาใช้เครื่องนะครับเสียบปลั๊กนะครับตัวนี้เป็นตัวตัดผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาเบรกเกอร์ตัวนี้ไม่ต้องเอาขึ้นเอาลงก็ได้นะครับใช้ตัวเดียวก็ได้ครับ ครับ พอเครื่องเดินแล้วนะครับ จุดนี้ผมจะปล่อยไว้เลย ครับ ผมจะปล่อยไว้หมดเลยก็ได้ แล้วก็ ปล่อยด้านบนนะครับ ครับช่วงแรกนะครับให้ข้าวไหลออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ให้ข้าวไหลออกมาเต็มเราแล้วนะครับพอเต็มเราแล้วนะครับเราไม่ต้องรีบนะครับเราเริ่มหมุนขวาทีละเกลียว ช้าๆนะครับ พอได้จุดที่สะอาดแล้วนะครับ พอได้จุดที่สะอาดแล้วเราล็อกน็อตหางปลาเข้าไป ครับเครื่องนี้จะไปอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ ระบบงานหนัก นะครับ ของคุณธนเดชนะครับ พระนุเดชนะครับจังหวัดพัทลุง นะครับ จุดตกของข้าวนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับ ถ้าไม่อยากร่อนเยอะ ก็ปล่อยผ่านเหมือนผมนะครับหักออกมานะครับดันออกมา แต่ถ้ามันมีเม็ดหญ้านะครับ เราก็หักเข้าไปให้ตะแกรงทำงานนะครับ ครับทีนี้ดูกระแสไฟนะครับ นะครับ14 15 14 15นะครับให้ยืนอยู่อย่างนี้เลย เครื่องนี้ 16,500 บาทรวมส่ง นะครับทำชุดล็อกให้ด้วย แต่ไม่มีคัดพันข้าวนะครับรุ่นนี้ จุดตกของฟางนะครับผมทำให้เรียบร้อย นะครับปกติมันจะไหลผ่านลงมาเลยแต่ผมทำให้มันไหลตกจุดเดียว นะครับสังเกตดูเครื่องนะครับงานประกอบนะครับจุดที่อ่อนผมทำให้แข็งเรียบร้อยนะครับ ครับผมจะนำส่งขนส่งวันนี้นะครับ 4-5 วันนะครับไม่เกินนี้นะครับถึงลูกค้าแน่นอน ครับส่วนจุดที่ลูกค้าต้องได้ประกอบนะครับผมเขียน เบอร์ไว้เรียบร้อยนะครับ1 2 3 จุดรุ่นนี้มี3จุดนะครับที่ต้องทำ เมื่อข้าวหมดแล้วนะครับ เราไล่ข้าวออกเลยนะครับบีบอ้า ครับ หรือเครื่องแค้นนะครับบีบอ้าแล้วก็เลื่อนสายพานนะครับ ไล่ข้าวออกมาให้หมดนะครับจากเรา แล้วก็คลายหน้าแปลนออกด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือ ไม่ให้สปริงกดนะครับไม่ให้สปริงทำงานนะครับคลายออกไว้เลยนะครับเราเริ่มใช้วันต่อไปเราค่อยเริ่มหมุนนะครับถ้าใช้อย่างนี้หน้าแปลนไม่มีเสีย แล้วก็ปิดจุดปล่อยข้าวทุกจุดเลย โอเคครับเครื่องนี้ผมนำส่งวันนี้นะครับครับยังไงใครอยากได้นะครับ สั่งทำได้นะครับเพราะว่า หนึ่งเครื่องพวกนี้นะครับผมประกอบได้แล้วก็สั่งทำได้ ส่วนเครื่องสีแดง รอลูกค้าเข้ารับพรุ่งนี้นะครับเทิร์นเครื่อง นั้นผมจบให้ลูกค้า 8,000 บาทนะครับลูกค้าเข้ามารับเองที่ร้านนะครับ ครับโอเคยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะเครื่องนี้นะคะเป็นของคุณธนุเดชนะคะ อยู่จังหวัดพัทลุงค่ะตอนแรก เราเข้าใจนะคะว่าลูกค้าอยากได้เป็นหัวเดี่ยวนะคะ แต่ว่าลูกค้าแจ้งประสงค์ใหม่นะคะ อยากได้เป็นสีข้าวและบดลำด้วยนะคะ ก็เลย ทำเป็นเครื่อง ต่อเครื่องบดลำออกมานะคะ ตัวนี้ก็คือสีข้าวและบดลำในขั้นตอนเดียวเลยนะคะ รันมอเตอร์2ตัวเลยค่ะ
รันมอเตอร์2ตัวตัว stop breaker ผมทำมาให้เรียบร้อยทั้ง2ตัวนะครับแล้วทีนี้เวลาต่อนะครับ ถอดนี่แค่นั้นครับแอมได้นะครับ เพราะว่าตัว stop breaker ผมติดไว้ที่เครื่อง 20 แล้วนะครับ อันนี้สีบดในขั้นตอนเดียวนะครับ
ค่ะเครื่องจะได้จัดส่งให้ลูกค้าเป็นพรุ่งนี้นะคะ น่าจะประมาณ 4-5 วันนะคะ ถึงเขตจังหวัดพัทลุงภาคใต้นะคะ โอเค ข้างในเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะ เป็นเครื่องบดลำมือสองนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนชุดฟันบดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว
ใส่ใบพัดลมให้แล้วด้วย
แล้วก็ใส่ใบพัดลมพิเศษให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ ขอขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดพัทลุงมากๆนะคะ ที่สั่งซื้อเข้ามาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ